ครบทุกรส สดทุกเรื่องเกาะติดทุกสถานการณ์ เกาะกระแสข่าว สนับสนุนข่าวโดย เนื้อปูก้อนแม่กลองบายน้องเนยเนื้อปูแกะสดใหม่สะอาดทำเมนูอะไรก็อร่อยโทร ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม หก เก้า หก แปด เก้า
ก่อนเจ้าเสียงสารกลับมาจะเรียนวิชา
พระบรมหลวง
กำลังใจ
นำความเจ็บใจหวังจะทูลบอกกับเสด็จแม่
ยังชอบ ก่อนลูก ทำไมลูกถึงออกมาอย่างนี้ล่ะลูก ไหว้พระเถอะมีอะไรหรือเปล่า
ฟันหลังพระองค์เลยสามทีเน้นๆเลยทำไมไม่เข้าเลยพระเจ้าค่ะ
อ้าวไม่รู้เหรอว่าฉันองค์หญิงแสงโสมเนี่ยเล่นวิชาเล่นแหล่แปรท่า
นี่เล่นของ
ฟันไม่เข้าแทงไม่เข้า
ฟันไม่เข้าไอ้ติ๊บเอามีดอันนู้นมา ในเมื่อฟันไม่เข้าแล้วก็ตัว เหนียวแล้วเหรอเจอดำดาบเลยเป็นไง ค่อยร้อง
ใช่
นี่ยังไม่ได้เข้าเมืองเลย
มึงยังไม่ได้เข้าเมืองเลย
ให้กาบอกเข้าเมืองก่อนสิ
แล้วมึงทำไมชักช้า
เอาข้างหลังวิ่งเหมือนกันเหลือองค์หญิงไหมคะ
แสงโสมลูกเราถูกเจ้าเป็นตัวประกัน
องค์หญิงเจ้าเจ้าอยู่ข้างนอกไหมคะ
เราจะทำ
เจรจาก่อน
แสงโสม เพคะไม่หม่อมฉันจะไม่ช้าช้าถ้าก่อนเสด็จพี่เสียงสารไม่กลับมาณเวลานี้
เหตุการณ์ครั้งนี้ก็บอกขอเป็นราชทูตลิ้นทองพระเจ้าค่ะเดี๋ยวจะไปเจรจาให้เรียบร้อย
ช้าก่อนเลย
ช้าอะไรกันนี่เนี่ย
กูเห็นลิเกคณะไหนคณะนั้น ขอประวิงเวลาสักหน่อย
นี่ไม่ช้าแล้วนะ
เร็วไปตามราชโอรสของฉันเสียงสารถึงวันให้กลับวันถึงคืนให้กลับคืนบัดเดี๋ยวนี้
รับด้วยเกล้าพุทธค่ะไปเว้ย
ไกรสอนจากนี้กับน้องปุ๊ก รู้พอง พี่ก็ต้อง
หาอะไรจ้า ใหญ่เลย
ได้เปล่า
จะรีบลงแล้ว
บ้าน แล้วก็จะดูแลตัวเองเป็นอย่างดี พี่ก็เช่นเดียวกันนะจ๊ะเดินทางไปไหนขอให้รอดปลอดภัยรีบไปรีบกลับนะ
เอาละนางเอกน้องดวงเดือนดารา
เห็นไหม ผัวไม่ได้มี
เอาสิ เอากูไม่คิดเลย สิ่งที่มันประจักษ์ต่อสายตา นั่นคือมึงเลือกผัวมึง มึงหาได้เลือกพ่อไหม เพราะฉะนั้น วันนี้ ความเป็นพ่อเป็นลูกระหว่างมึงกับกู ขอให้มันขาดจากกัน
พ่ออย่าคิดอย่างนี้สิจ๊ะ
ความสัมพันธ์ระหว่างมึงกับกูนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปหาได้เกี่ยวข้องกันงั้นชีวิตมึงกูขอลบล้าง
พ่ออย่า
โอ้
ไปดิไปอุตาไปไป เดี๋ยวครูครูหยุดไปครูหยุดหยุดดิครูหยุด ช่วงนี้นะครับจากทีมงานต้นรักครับเดี๋ยวชมจากทีมงานพระเอกมาน้องขาวพระเอกสอนรามต่อนะครับ
ขอกราบขอบคุณนะครับพระคุณท่านที่มา
ครับ ต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่กิจกรรมมหกรรมนาฏดนตรีเปิดตำนานการแสดงลิเกภายใต้โครงการยกระดับและพัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์วัฒนธรรมเชิงนิเวศสุขภาพและแหล่งท่องเที่ยวชุมชนบนพื้นฐานการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบตามแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเจ็ดวันด้วยกันนะครับเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมเรื่อยไปจนถึงวันที่ สอง เมษายนตอนผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ อยุธยาครับ
And a very warm welcome to third person ท่านสมทรงพันเจริญวรกุล Chief of Executive of Ayutthaya Province.
กราบสวัสดีท่านณลินีด่านชัยวิจิตรนะครับรองประธานสภาวัฒนธรรม
A very warm welcome to first person.
เสียงปรบมือหน่อยครับท่านผู้ชมที่
ศรีอยุธยา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา กระผม ขอขอบพระคุณท่านนิวัฒน์รุ่งสาคร ที่ให้โดยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ตระหนัก ตามนโยบายของรัฐบาล เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ในพื้นที่แดงลิเก ที่นำเสนอคุณค่าของศิลปะการแสดงลิเก และเป็นมรดกทางวัฒนธรรมวัฒนธรรม รวมทั้งเป็นการส่งเสริมสนับสนุน ศิลปะการแสดงพื้นบ้าน ภูมิปัญญาท้องถิ่น และวิถีชีวิตของความเป็นไทย ขึ้นเป็นปีที่สาม ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ถึงวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ด นาฬิกาเป็นต้นไป แสดงลิเกที่มีชื่อเสียงในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบน จำนวน สิบสี่ คณะ การประชันวงปี่พาทย์จำนวน สอง คณะ เวลาอันสมควรแล้ว กระผม ขอเรียนเชิญท่านนิวัฒน์รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประธานในพิธี ได้กรุณากล่าวเปิดงาน มหกรรมนาฏดนตรี เปิดตำนานการแสดงลิเกปีที่สาม ขอกราบเรียนเชิญครับ
จังหวัดนะครับที่ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งครับนะฮะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเรานั้นได้รับเกียรตินะฮะในการจัดงานนะครับซึ่งเป็นงานสำคัญประจำปีเมื่อสักครู่ทาง รักษาการวัฒนธรรมได้บอกแล้วนะครับว่าเป็นการจัดงานมหกรรมนาฏดนตรีเปิดตำนานการแสดงลิเกปีนี้เป็นปีที่สามครับ
ว้าวพลุสวยมากเลยนะครับขอบพระคุณด้วยนะครับลำดับต่อไปจะเป็นช่วง
Symbolic of the Ligue Thai. This is the famous Thai.
ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
คุ้มครองทีมงาน ลิเกสอนรามน้ำเพชร ไปทำและก็ปลอดภัยกับการเดินทาง ขอให้บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองพี่น้องทุกท่าน ที่มาในงานในค่ำคืนวันนี้ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของทุกท่าน พร้อมด้วยทีมงานของพระเอกต้นรักอยุธยานะครับ มหกรรมนาฏดนตรีลิเก เปิดตำนานการแสดงปีที่สาม ขอ
แล้วครับท่าน และทีมงานแสงสีเสียงสุรางการ Starlight and Sound ระดับประเทศร่วมทีมงาน เฮ้
ของคุณสมานบุญจันทร์ ระบบแสงสีเสียงของสตาร์ไลท์และแอนซาวร่วมกับลิเกคณะสอนรามน้ำเพชร
เมสลามา
ดับทุกเข็น รำเค็ญไม่เค